โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับได้ขึ้นอยู่กับผมอีกครั้งนะครับดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ patch ใหม่ของ ROV ที่เราจะปรับเข้ามาใน season 21 นี้นะครับเป็นข่าวคร่าวๆที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขามาประกาศนะว่าจะปรับอะไรบ้างนะ season ที่ 21 นี้นะครับก็มาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอะไรโดนปรับกันไปบ้างและปรับยังไงกันบ้างนะครับมารับชมกันเลย ก็ย้ำก่อนนะครับอันนี้เป็นแค่บันทึกผู้พัฒนานะครับอาจจะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะแต่ประมาณ 95% เนี่ย confirm ไว้ว่าชัวร์นะครับโอเค Teemee ครับ patch หน้านะครับท่า1นะครับขณะชาร์จตดอยู่นะครับ Teemee จะได้รับเกราะนะครับทั้งกายภาพและก็เวท 60 ถึง 240 ตลอดเวลาที่ชาร์จอยู่นะเพราะงั้นทำให้ท่าหนึ่งของ Teemee เนี่ยระหว่างที่ชาร์จอยู่เนี่ยอึดขึ้นนะครับอึดขึ้นค่อนข้างเยอะนะ240 ทั้งกันเวททั้งกันกายภาพเนี่ยค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีทำให้ตัวของ Teemee สามารถวิ่งเข้าไปตดได้ง่ายมากขึ้นนะครับอันนี้คือท่าหนึ่งเขา buff เข้ามาดื้อๆนะในส่วนของ ulti ของ Teemee นะครับตัวของ Teemee นะครับจะไล่แล้วรัศมีของ ulti เนี่ยไกลขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ยรัศมี ulti มันแค่ 6 เมตรนะอันนี้ปรับใหม่กลายเป็น 8 เมตรนะก็คือกว้างมากนะคือ8คูณ8นะคือแบบซ้าย 8 ขวา 8 เลยนะคือแบบวงใหญ่มากๆอารมณ์เหมือนไวโอยิงอะไร feel นั้นเลยคือมันไกลมันก็จะชุบเพื่อนง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลดเวลา stun ของตัวเองนะครับปกติมันจะ stun ตัวเองประมาณ 0.7 วินะครับเหลือแค่ 0.4 วิเนาะระยะเวลาการไล่นะครับครับมาต่อที่ตัวของ Ormar กันบ้างครับค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนเล่นแล้ว patch นี้เขาเลย buff ค่อนข้างเยอะนะครับมาดูที่ passive เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมี cooldown นะ passive ของ Ormar เนี่ยคือโอกาสติดมันค่อนข้างเยอะแต่มี cooldown ในการติด patch นี้เขาเอาเรื่องของ cooldown ออกคือสามารถติดรัวได้นะครับแต่เขาลดโอกาสในการติดเพราะงั้นก็จะอาจจะได้เห็นคนใช้ Ormar ที่ดวงดีๆหน่อยทุบก็คิทุบละตัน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 อะไรเงี้ยอาจจะได้เห็นรัวๆได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีส่วนของ cooldown แล้วนะครับก็อาจจะได้เห็นในความสามารถในการ stun รัวๆของ Ormar กลับมาอีกครั้งแต่ต้องดวงดีหน่อยนะครับประมาณนี้ในส่วนของท่าหนึ่งของ Ormar นะครับปรับใหม่นะครับ cooldown น้อยลงนะครับแต่ว่าการนับ cooldown ของท่าหนึ่ง Ormar เนี่ยต้องกดตีธรรมดาก่อนนะถึงจะเริ่มนับ cooldown เมื่อก่อนเนี่ยกดสไลด์แล้วมันก็นับ cooldown เลยนี้ปรับใหม่นะครับเป็นต้องกดตีก่อนนะครับถึงจะลด cooldown แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยจะมี buff ติดมือนะครับ4วินะครับอันนี้มี buff ติดมือแค่3วินะครับพูดง่ายคือ cooldown เนี่ยลดลงมาเหลือ5วินะจาก6วินะครับแล้วก็ถ้าเกิดตีเลย cooldown มันก็จะเริ่มนับ5วิถูกไหมแต่เมื่อก่อนเนี่ยสไลด์มาปุ๊บมันจะ cooldown 6วิถูกป่ะแต่มันสามารถถือรอไว้ได้4วินะครับโดยรวมแต่ว่าส่วนนี้มัน nerf นะครับมันทำให้ต้องรีบตีแต่โดยรวมๆก็เล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มัน buff ในส่วนของการ knock up นะ stun นานขึ้นกลายเป็น 0.75 ดีขึ้นครับอันนี้ดีขึ้นระยะในการกระโดดไกลขึ้นนะครับไกลขึ้นแล้วเขาบอกว่าความเร็วในการกระโดดเนี่ยก็จะน้อยลงนิดหน่อย mana ที่ใช้ในการกระโดดก็น้อยลงนะครับนิดหนึ่งก็โดยรวมก็ buff ในเรื่องของ stun นะที่ดีขึ้นระยะไกลขึ้นท่า2ครับโดน nerf ในเรื่องของ slow นะ slow ได้น้อยลง cooldown ดีขึ้นแต่ข้อดีที่มามากขึ้นก็คือความสามารถในการทุบนะครับปกติเนี่ย Ormar เนี่ยจะทุบท่า 2 ให้ได้ stack เนี่ยมันต้องทุบโดนฮีโร่เท่านั้นนะครับอันนี้ปรับใหม่นะครับสามารถทุบใส่ creep ได้ minion และ monster ได้ด้วยนะฮีโร่ minion monster คือได้หมดนะเพราะงั้นก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะท่า 2 มันทุบโดน creep ได้เก็บ stack ได้อันนี้โหดนะครับอย่าลืมว่าเวลาเราทุบโดนฮีโร่เนี่ยถ้าทุบโดน3ตัวเรามันทุบซ้ำได้เลยนะอันนี้คล้ายๆกันลองนึกภาพมันมี creep มี พี่ป่ามีคนเงี้ยทุบโดน 2 ตัวพร้อมกันตุ้ม stack เด้ง stack เต็มทุบซ้ำได้อีกโหดนะครับไม่อ่อนนะทีนี้สามารถเก็บ stack กับตัว creep lane ได้แล้วนะแล้วก็เดินไปทุบกับคนได้ มันก็ทำให้จังหวะในการเล่นของ Ormar เนี่ยดีขึ้นมากนะใช้คำว่าดีขึ้นมากเลยก็น่าสนใจมากๆสำหรับท่า2 Ormar ที่ปรับใหม่นะครับ mana ใช้น้อยลงด้วยนะครับค่อนข้างดี ในส่วนของ ultimate ครับ Ormar ไม่สามารถใช้ skill ได้แล้วเราจะไม่เห็นลูกข่างกระโดดได้นะครับก็ Ormar ก็จะได้แค่ปั่นเฉยๆนะก็โดยรวมดอยมองว่า buff ท่า2มาค่อนข้างหนักนะ buff ท่า2หนักมากนะครับ ulti โดน nerf หน่อยไม่เป็นไรครับเล็กน้อยนะครับครับมาต่อที่ตัวของเทนครับใน patch นี้กันบ้างครับมี passive ใหม่เข้ามาแบบดื้อๆนะแบบ buff เข้ามาเฉยๆเลยนะครับเมื่อเทนนะครับไล่ skill นะครับการโจมตีที่ต่อไปของเทนนะจะสร้างความเสียหายเท่ากับ 6%ของ max เลือดของเทนนะครับเป็นกายภาพนะครับพูดง่ายๆคือสมมติเทนเลือด10,000ถูกป่ะพอเทนใช้ skill ปุ๊บตีธรรมดาเทนจะตีไกลขึ้นด้วยนะตีไกลขึ้นแล้วก็ตีได้บวก 6%ของ max เลือดนะครับเพราะงั้นสมมติเทนเลือด10,000นะครับเทนใช้ skill ปุ๊บตีธรรมดาก็จะรับ damage เพิ่ม 600 แล้วก็เป็นกายภาพนะ เลือดเท่าไหร่ก็เอา 6%ตรงนั้นมาบวก คล้ายๆ พวกอิฟเน็ตพวกเซเนียลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เทนก็จะมี damage ที่ดีขึ้นนะ เพราะมันแบบเริ่มตีธรรมดาได้แล้ว มีแบบโบนัส add-on จาก max เลือดอะไรอย่างงี้ก็จะเล่นง่ายมากขึ้นนะครับ มาดูไอ้ท่าหนึ่งกันบ้างท่าหนึ่งของเทนก็โดน nerf ไปนิดหน่อยนะ เมื่อก่อนเนี่ยท่าหนึ่งเทนไม่สามารถ cancel ได้นะก็คือไม่สามารถโดนขัดได้ ปรับใหม่นะท่าหนึ่งของเทนสามารถโดนขัดได้นะ ถ้าเกิดโดนขัดนะครับก็จะได้รับ cooldown คืน 50% อันนี้แอบมีข้อดีนิดหน่อยนะ ข้อดีนิดหน่อยอย่างเช่นถ้าสมมติเราเล่นเทนหรือว่าเราไถไปแล้วครึ่งทางแล้วโดนขัดอาจจะได้ cooldown คืนก็คิดว่าก็โอเคนะใช้ได้ เพราะอย่างน้อยก็ได้ไถไปแล้วนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าโดนขัดตั้งแต่ก่อนไถก็อาจจะเจ็บปวดนิดหน่อยนะ แต่ดอยคิดว่าการที่มันไม่โดนขัดเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะครับ ดอยคิดว่าอันนี้ก็เป็นการ nerf เนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะลด cooldown มาให้ก็ตามนะครับ ก็ท่าหนึ่งโดนขัดได้นะสับเทนนะครับ มาดูที่ท่า 2 กันบ้างท่า 2 ของเทนนะครับ อันนี้ปรับใหม่นะครับดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาใช้งานเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนนะก็คือใช้แล้วอยู่กับที่ก็คือโดดแล้วก็ปักดาบลงพื้นถูกไหมอันนี้ครับปรับมาใหม่นะครับเทนนะครับจะโดดไปในพื้นที่ที่กำหนดนะครับระยะทางประมาณ 3.5 เมตรนะครับสามารถข้ามกำแพงได้ด้วยพูดง่ายๆคือเป็น skill mobility เพิ่มอีกท่าหนึ่งทำให้เทนมี skill mobility 2ท่านะครับก็คือท่า1นะครับคือท่าไถท่า 2 คือท่ากระโดดไปเสียบดาบ ซึ่งอันนี้ข้ามกำแพงได้ ซึ่งทำให้ตัวของเทนพลิ้วขึ้นนะครับอันนี้เป็นข้อดีมากเลย ดีไม่ดีสามารถทำคอมโบให้ตัวเองโดยไม่ต้องใช้ flicker ก็ได้นะกระโดดไปเสียบดาบก็ไถกันมาเลยนะครับอะไรอย่างนี้ดอยมองว่าน่าสนใจมากนะครับแล้วก็เอา mechanic ในการ slow ออกนะครับเปลี่ยน damage จากเวทเป็นกายภาพนะครับแล้วก็ถ้าเกิดโดนขัดนะครับเหมือนท่าหนึ่งเลยได้ cooldown คืน 50%นะถ้าโดน stun ระหว่างนี้นะครับประมาณนี้ในส่วนของ ultimate ของเทนครับโดนปรับใหม่เหมือนกันนะครับเอาในส่วนของพลังโจมตีออกเปลี่ยนใหม่นะครับ damage โดน nerf ลงไปนะครับเหลือแค่ 700 จาก1,100นะครับก็โดน nerf ไปค่อนข้างเจ็บนะครับเมื่อก่อนเนี่ยจะทำ damage เท่ากับ 10%ของเลือดศัตรูที่หายไป ยิ่งศัตรูเลือดน้อยนะครับก็ยิ่งแรง อันนี้ปรับใหม่นะครับทำ damage เป็น true damage นะครับเท่ากับ 8%ของ max เลือดเทนนะครับของ max เลือดเทนเลยนะไม่ใช่ max เลือดศัตรูนะเพราะงั้น damage มันจะตายตัวนะครับอย่างเช่นเทนเลือดสัก10,000ก็ได้บวกตรงนี้800ชัวร์ๆนะครับเพราะงั้น damage จะค่อนข้าง fix นะแล้วยิ่งเทเลือดเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ulti เทนจะยิ่งแรงนะครับเพราะงั้น ulti เทนเนี่ยจะไม่ใช่ skill ไว last shot แล้วจะกลายเป็น skill ที่ทำ damage ได้คงที่และค่อนข้างดีดอยมองว่าเหมาะสำหรับการเป็นแท้งมากนะครับมันไม่ค่อยพึ่งแบบจังหวะการ last shot นะเป็นการแบบจ่าย damage หมู่ๆเฉยๆนะครับแล้วก็ ได้รับผลใหม่มานะครับ Thane เนี่ยสามารถ slow ศัตรูได้ 50% 2 วินะเวลาชาร์จดาบไปนะครับใช้ mana น้อยลงดอยมองว่าเด่นสุดอ่ะคือท่า 2 ที่ปรับใหม่คือมันทำให้มันกระโดดได้นะครับกระโดดข้ามกำแพงได้แล้วก็แบบ combo กระโดดไปเสียบดาบแล้วก็แทงแบบไถกลับมาเงี้ยดอยว่าโหดนะมันเป็น combo ที่ทำให้ Thane สามารถเปิด fight ได้ แล้วก็มี ulti จ่าย damage หมู่ได้ poke ได้นะครับแถมมีแบบว่าสามารถ มีใช้ skill แล้วตีธรรมดาเป็น max เลือดได้ด้วยนะครับดอยมองว่าแอบจะเอามายืนเลนได้หรือเปล่านะถ้าปรับมาอย่างนี้เพราะว่าดูน่าสนใจดีนะครับเล่นเป็น tank offlane อะไรอย่างนี้เล่นแบบล็อกซี่อะไรเงี้ย feel นั้นนะฮะดอยก็มองว่าตัวของ Thane เนี่ยปรับใหม่ดูน่าสนใจมากนะครับอาจจะได้เห็นในเลนอื่นๆนะดีไม่ดีอาจได้เห็นเข้าป่า อาจจะตลกตลกดูนะฮะอ่ะลองดูนะสับเทนนะน่าสนใจมากตัวหนึ่งเลยนะครับโอเคมาต่อที่ช้างกันบ้างช้างเนี่ยดอยสรุปสั้นๆแล้วกันก็คือมันโดน nerf ในเรื่องของสายคลั่งลงไปนะสายคลั่งอ่ะในส่วนของช้างครับ passive ครับโดน nerf ซะหนักเลยเมื่อก่อนเนี่ย passive ของช้างเนี่ยทำงานต่อเมื่อช้างอ่ะร่าย skill นะครับอันนี้ปรับใหม่ครับช้างจะทำงานล้างสถานะตัวเองเนี่ยทุกๆ 6 วินะครับก็คือแบบไม่ต้องรอใช้ skill คืออยู่ๆก็เด้งออกมาเอง 6 วิเด้งทีหนึ่ง6วิเด้งทีหนึ่งนะครับแล้วก็เอา mechanic ในการกัน damage 10%ออกขณะที่ติด passive เอาออกนะครับถ้าเกิด passive นี้ทำงานจะวิ่งเร็วขึ้น 20%เหลือแค่ 15%โดน nerf ลงมา ถ้า1นะครับ เมื่อใช้งานไม่มีกันสถานะให้แล้วปาขึ้นน้ำปกตินะไม่มีกันสถานะระหว่างใช้งานให้ก็โดน nerf นะครับ เพราะว่ามันไปอยู่ใน passive passive มันโดนปรับใหม่นะครับ แล้วก็ท่า2ของช้างครับปรับใหม่นะครับ ช้างเนี่ยจะไม่สามารถลด cooldown skill 1ได้ด้วยท่า2นะครับ เมื่อใช้งานท่า2นะครับก็จะขยับไม่ได้แป๊บหนึ่งนะครับ 0.5 วิ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยวิ่งเร็วขึ้น 2%นะครับ แล้วก็กัน damage 2%นะครับ สามารถ stack ได้ 5 ครั้งนะครับ แต่ละ stack เนี่ยอยู่ได้ 5 วินะครับ เพราะงั้นก็ไอการกัน damage เนี่ยก็มาอยู่ในท่า 2 แทนนะครับแล้วก็ skill นี้สามารถร่ายแบบอัตโนมัติได้ทุกๆ 6 วิเหมือน passive เลยนะครับ ก็ ดูน่าสนใจนิดหน่อยนะครับ damage ของ skill นี้นะครับก็โดนปรับให้ drop ลงมานะครับ แต่ว่า มันใช้งานได้ถี่มากขึ้นนะครับ แค่นั้นเองนะ cooldown ลดลงนะครับ แล้วก็ท่า2เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยบวก damage แบบ 30%ต่อฮิตที่โดนถูกไหมมากสุด 4 ครั้ง อันนี้ปรับใหม่บวก damage เป็นหน่วยแทนนะครับ ก็โดยคำนวณแล้วสุทธิก็จะใกล้เคียงกับเดิมนะสุทธิก็จะใกล้เคียงกับเดิมนะ stack ได้5 stack นะครับพอครบ5 stack ก็ damage ก็จะแรงกว่าเดิมนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับนิดหน่อย นะโดยรวมดอยมองว่าก็จะคลั่งน้อยลงในส่วนของ ulti ครับ ulti โดน nerf เยอะมากนะในส่วนของสาย damage เนื่องจากมันจะไม่มีเรื่องของการลด cooldown skill 2แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเรื่องของการทำให้ cooldown skill 2กลายเป็น 1 วิไม่มีแล้วนะครับเพราะงั้น ulti จะไม่ใช่กด ulti แล้วกดท่า2ได้รัวๆแล้วไม่มีนะครับเอาออกหมดเลยนะ mechanic ลด cooldown ลด mana ลดกัน damage ของอะไรเงี้ยของช้างเอาออกนะครับปรับใหม่จะเหลือแค่กดปุ๊บนะครับสร้างโล่ให้เพื่อนนะครับ500ถึง1,500นะครับให้เพื่อนแล้วก็ให้เรานะครับพร้อมทั้งวิ่งเร็วขึ้น 15% นะครับให้ทั้งทีมด้วยนะครับส่วนในเรื่องของการกันซีซีเนี่ยเมื่อก่อนมันจะกันซีซีเอง3วิกันให้เพื่อนวิหนึ่งอันนี้ปรับใหม่กันซีซีให้เพื่อน2วิรวมทั้งตัวเองด้วย นะครับก็โดยรวมเนี่ยช้างจะออกเป็นแนว support มากขึ้นนะมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นช้างคลั่งนะครับแบบกด ulti แล้ววิ่งไล่ถู carry นะดูไม่เป็นช้างสาย support สักเท่าไหร่นะอันนี้ปรับใหม่มาเนี่ยช้างก็จะดูมีความเป็น support มากขึ้นนะในส่วนของท่า ulti เนี่ยที่มันมีโล่ให้เพื่อนนะแถมมีการซีซีเพื่อนนานขึ้นด้วยนะครับส่วน skill 1กับ skill 2ก็ยังคงเป็นสายบู๊เหมือนเดิมนะอะไรอย่างนี้ก็ต้องรอดูว่าช้างมันจะไปในทิศทางไหนแต่โดยส่วนตัวดอยชอบแบบเก่ามากกว่านะแบบเก่ามันดูแบบ all in ดีนะ burst ดีนะครับ carry อะไรเจอก็เหนื่อยเหมือนกันนะ patch นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเก่งขนาดไหนสำหรับช้างนะครับโอเคมาต่อที่ตัวของ Lumber กันบ้างครับ Lumber ใน buff มาค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของ skill 1ครับ skill 1ปรับใหม่นะครับตัวของ Lumber นะจะมี cooldown ที่มากขึ้นนะท่า1 cooldown นานขึ้นเยอะเลยจาก 6 วิกลายเป็น 9 วินะครับ12ถึง9วิในส่วนของ mana ใช้มากขึ้นนะครับแล้วเมื่อก่อนเนี่ยท่า1 Lumber เนี่ยถ้าใช้โดนนะจะลด damage ศัตรูนะครับเอาออกนะครับเอาออกการปรับใหม่ครับเมื่อ Lumber นะใช้ท่า1นะจะผลักศัตรูไปด้านหลังนะครับเหมือนอารมณ์เหมือน ulti ฉี feel นั้นนะผลักไปเหมือน ulti ฉีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดศัตรูที่โดนเราผลักเนี่ยมันไปชนกับศัตรูอีกทีหนึ่งก็จะทำให้ศัตรูที่โดนชนเนี่ยลอยขึ้น 1 วิแล้วก็โดน damage เท่ากับที่เราทุบไปคล้ายๆของ ulti ฉีเลยจริงๆคือเปลี่ยนท่าหนึ่งของ Lumber เป็น ulti ฉีแค่มันไม่ต้องทุบเข้ากำแพงนึกออกไหมคือทุบแล้วกระเด็นเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีศัตรูมาอยู่ด้านหลังที่โดนทุบไปก็จะลอยขึ้นอันนี้คือ stun ดอยมองว่าอันเนี้ยทำให้ตัวของ Lumber ดูมี CC ที่อันตรายมากขึ้นนะท่าหนึ่งมันกลายเป็น CC อันตรายได้แล้ว CC หมู่ด้วยนะครับก็น่าสนใจมากสำหรับท่าหนึ่งของ Lumber นะครับในส่วนของท่า2ของ Lumber นะครับก็ลด cooldown ลงมานะครับแต่ว่าโดน nerf ในเรื่องของความเร็วในการพุ่งนิดหน่อย แล้วก็ได้ mechanic ใหม่มานะสามารถลด damage จากศัตรูได้นะครับ20%ก็จากท่า1ก็มาอยู่ในท่า2แทนก็ดีขึ้นก็ดีขึ้น ในส่วนของ ultimate ครับ ultimate ของ Lumber ครับเปลี่ยน scale damage ใหม่นะเมื่อก่อนมันเป็น 500ถึง780 คูณ AD ถูกไหมอันนี้ปรับใหม่นะครับกลายเป็น 300ถึง500 คูณพลังชีวิตนะครับก็คือยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งแรงนะครับก็โดยรวมมองว่า late game ก็จะดีขึ้นนะสำหรับสายแท้งนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวของ damage เนี่ยกลายเป็น damage เวทแทนนะก็จะใช้งานง่ายมากขึ้นนะในส่วนของ damage ต่อเนื่องนะก็จะเป็น 2% max เลือดเหมือนกันก็ถือว่าดีขึ้นมากนะดอยมองว่าดีขึ้นสุดๆนะครับประมาณนี้โอเคครับมาต่อในส่วนของมีน่ากันบ้างครับมีน่าโดน buff นิดหน่อยครับให้ passive นะถ้าเกิดเราเก็บ stack เต็มนะท่าหนึ่งของมีน่าจะไม่ใช้ mana นะก็ buff นิดนึงนะครับแล้วก็ท่า2ของมีน่าโดน nerf นะครับเรื่องของ mana นิดหน่อยก็โดยรวมก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ buff nerf นิดนึงนะครับสำหรับมีน่ามาต่อที่ลุงโมเลงกันบ้างลุงโมเลงเปลี่ยนเยอะนะครับลุงโมเลงครับโดน nerf ทำให้ตีใกล้ลงนิดนึงนะ0.25 นะครับนิดนึงใกล้ลงนิดนึงนะครับอารมณ์เหมือนไฮยาเตะตีเข้าไฮยาเตะเลยนะครับแล้วก็ได้รับการ buff ในเรื่องของการตีธรรมดาให้ไวขึ้นนะเมื่อก่อนเนี่ยมี cooldown การตีธรรมดาอยู่ที่ 1 วินะครับแอนิเมชันในการตี 1 วิก็คือตีช้านะครับอารมณ์เหมือนไวโอเมื่อก่อนไวโอก็ตี 1 วิเหมือนกันแล้วก็โดน buff มาเป็น 0.8 เหมือนไวโอคือพูดง่ายๆคือตอนนี้ลุงโมเลนจะตีธรรมดาเร็วและคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็การ damage การตีธรรมดาเนี่ยแรงขึ้นนะ 12 หน่วยนะดีนะครับดี แล้วก็ passive ใหม่ของลุงโมเลนนะครับเปลี่ยนไปนะเมื่อก่อนเนี่ยลุงโมเลนต้องยิงอะไรหลายรอบใช่ไหมเก็บ stack อันนี้ปรับใหม่นะครับ stack ในการเพิ่มเกราะของลุงโมเลนเนี่ยมาอยู่ใน passive เลย แล้วก็นับเป็นฮิตที่ทุกครั้งที่ยิงเลยนะครับ ถ้าลุงโมเลนเนี่ยยิงศัตรู1ครั้งนะครับจะได้รับเกราะ 25 หน่วยนะครับอยู่ได้แค่ 1.5 วินะครับแล้วก็ถ้าเกิดยิงครบ 10 ครั้งก็ได้รับ 10 stack นะครับก็ได้เกราะรวม 250 ที่เวล1นะครับถ้าเลเวลเต็มนะครับจะได้ stack ละ 53 นะบวกอีก 28 หน่วยนะครับก็ต่อเลเวลนะครับถ้าเวลเต็มมันก็ได้รับ 530 นะครับถ้าเก็บ stack เต็มนะได้ stack ละ 53 นะก็ได้เกราะอย่างละ 530 ก็คืออึดมากๆนะถ้าเก็บ stack เต็มนะครับข้อเสียของ passive แบบนี้เนี่ยก็คือมันต้องเก็บต่อเนื่องนะครับแล้วก็ระยะเวลาการใช้งานเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะงั้นข้อดีของ stack อันใหม่คือมันค่อยๆลดนะครับมันจะแบบไม่ได้ปุ๊บหายไปเลยนะครับแต่ข้อเสียคือมันแบบว่าไม่ได้แบบเลี้ยงมาไกลๆได้เหมือนเมื่อก่อนนะต้องค่อยๆยิงขึ้นไปนะสมมติเราไม่ได้สู้นานๆเนี่ยก็ต้องแบบค่อยๆยิงมาเหมือนกัน ก็จะเป็นการเลี้ยง stack เหมือนกันนะครับคล้ายๆเดิมมาแหละคล้ายๆเดิมแต่ว่าไม่ต้องเลี้ยง stack ด้วยท่าหนึ่งแล้วนับแค่ยิงธรรมดาก็เก็บเลี้ยง stack ไปเรื่อยๆได้นะครับประมาณนี้โอเคมาต่อที่ท่าหนึ่งของลุงโมเลนครับท่าหนึ่งลุงโมเลนครับปรับใหม่ครับกดใช้งานปุ๊บนะครับจะตีดูดเลือดนะครับ15%นะครับแล้วก็ได้รับความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 30% 2 วิ นะครับได้รับเป็น buff มาเลยนะครับการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยของลุงโมเลนเนี่ยจะทำการ ตีเบิ้ลนะกลายเป็น 2 นัดนะครับพูดง่ายๆคือ passive ที่มันดูดเลือดเนี่ยมันมาอยู่ในท่าหนึ่งแทนเพราะงั้นทุกครั้งที่กดท่าหนึ่งจะดูดเลือดแล้วก็วิ่งเร็วนะครับมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องแบบตีครบ stack แล้วดูดเลือดอะไรยุ่งยากนะครับอันนี้กด1ปุ๊บดูดเลือดเลยนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ลุงโมเลนเนี่ยตีธรรมดาเนี่ยจะลด cooldown ท่านี้นะครับ 0.5 วินะครับก็ cooldown ของ skill นี้อยู่ที่ 4.5 วิทุกเลเวลนะครับก็ให้รวมๆมันต้องยิงประมาณ 4-5 นัดนะครับก็น่าจะ reset ได้พอดีรวมจาก cooldown วิระหว่างยิงด้วยนะถ้าไม่ยิงเร็วมากประมาณ 4-5 นัดนะยิงเสร็จก็น่าจะ reset เหมือนเดิมคล้ายๆเดิมคิดว่าคล้ายๆเดิมแต่คิดว่าถ้าเกิดเรามีเรื่องของลด cooldown เข้ามาตัวของท่าหนึ่งอ่ะจะกดได้รัวมากขึ้นกว่านี้อีกต้องรอดูว่ามันจะ buff ยังไงสับท่าหนึ่งนะครับแต่ดอยมองว่าดีนะในเรื่องของการดูดเลือดเนี่ยก็คือกดท่าหนึ่งก็ดูดเลือดทันทีไม่เหมือนเมื่อก่อนต้องรอเก็บ stack ครบอะไรยุ่งยากนะครับอ่ะก็จะเล่นง่ายมากขึ้นสับโมเลนนะในส่วนของท่า2นะครับก็โดน nerf เรื่องของระยะลงไปนะเหลือแค่ 6 เมตรนะครับ mana ใช้น้อยลงนะครับ cooldown มากขึ้นนิดหน่อย นะในช่วง late game อันนี้ปรับใหม่มานะเมื่อก่อนเนี่ยโมเลนเนี่ยจะผลักศัตรูเฉยๆนี้เมื่อผลักศัตรูเสร็จแล้วเนี่ยจะ stun ศัตรูด้วยนะตอนผลักเสร็จแล้วอีก 0.5 วิก็ดีขึ้นนะดีขึ้น แต่ข้อเสียคือมันใช้งานยากคือมันใกล้นะครับแต่ว่ามันข้อดีคือมันมี stun มาให้แล้วนะครับแบบไม่ต้องมี ulti นะครับก็ stun ได้เลยนะครับในส่วนของ ulti ของโมเลนนะครับปรับใหม่นะครับ ก็จะโยน ulti เหมือนเดิมนะครับสร้าง damage เหมือนเดิม แต่วงใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ระยะไล่ใกล้ลงนิดหนึ่ง 7.5 เมตร มันจะอยู่ 3 วินะครับสร้าง damage ค่อนข้างแรงนะ250 ถึง 400 มาเพิ่มมา 101 แถมสเกลเพิ่มขึ้นด้วยนะแรงมากๆแรงมากๆเลย ulti อันนี้แรงมากๆนะครับซึ่งตัว ulti เนี้ยมันจะ slow 30-50%นะขึ้นอยู่กับจำนวน stack ของ passive โมเลนนะครับก็คือถ้ามี stack เท่าไหร่ก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ของการ slow มากขึ้นนะถ้ามี 10 stack ก็ slow 50% ถ้ามี0 stack ก็ slow 30%นะครับแล้วก็มี buff มานะครับก็คือถ้าเกิดโมเลนยิงตัวที่อยู่ใน ulti นี้นะครับยิงธรรมดานะก็จะยิงแรงขึ้น 0-20% ตามจำนวน stack นะครับถ้ามี stack ครบนะครับก็จะรับ damage บวก 20% คือยิงแรงมากๆ 20% นี่คือยิงหัวแตกเลยนะครับก็คือพูดง่ายๆคือโมเลนเวลาเล่นต้องมี stack ครบตลอดนะครับประมาณนี้แล้วก็มีการยกเลิก buff นะที่โมเลนเคยได้นะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยโมเลนเนี่ยเวลาใช้ skill 2ใส่ ulti เนี่ยก็จะ stun 1วิเนี่ยเอาออกนะครับก็จะมีแค่ stun ของท่า2นะไม่มีของ ulti แล้ว ulti จะมีแค่ slow กับเพิ่ม damage นะครับแล้วก็ damage ที่แรงๆแค่นั้นนะครับประมาณนี้ <coughs> ก็สำหรับอ้อยนะไม่มีอะไรมากครับเขา buff ทำให้สามารถกด skill spell ได้นะระหว่างที่ใช้ ulti กับท่า2นะเพราะบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถใช้ท่า punish ได้นะระหว่างที่กด ulti หรือกดท่า2อยู่ทำให้ตัวของอ้อยเนี่ยหลายๆครั้งโดนแย่ง object นะครับก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> นะครับมาต่อที่ตัวของเพนกันบ้างครับเพนครับโดน nerf นะในความรู้สึกดอยหวังว่าโดน nerf นะครับ ตัวของเพนครับโดน nerf ทำให้การโจมตีธรรมดาเนี่ยมีอัตราการหน่วงนะที่กลายเป็น1วิจาก 0.8 วินะก็จะตีช้าลงนะครับในเรื่องของแอนิเมชันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ passive เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเวลาตีธรรมดาเนี่ยจะ warp นะครับอันนี้จะเป็นการค่อยๆเคลื่อนที่ไปตีนะครับแต่ก็จะช้าพูดง่ายๆคือช้าลงเมื่อก่อนมันแบบกดตีปุ๊บ warp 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 แบบดูไม่ทันนะฮะแล้วก็ได้รับ buff ใหม่มาเมื่อใช้ skill จะตีเร็วขึ้น 30% สามารถ stack ได้3ครั้งก็ทำให้ฟาร์มไวขึ้นนะแต่ว่ามันโดน nerf ในเรื่องของการโจมตีธรรมดาแล้วดอยคิดว่าอาจจะ ดูเน้นในเรื่องของการตีธรรมดามากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าปกติเพนเนี่ยเป็นตัวเน้นแบบว่าตีแบบตี 2-3 ทีออกไงมันไม่ค่อยเน้นตีรัวเท่าไหร่นะครับก็คิดว่า buff ตรงนี้มานะทำให้ฟาร์มไวขึ้นเยอะอยู่นะครับตรงนี้ ในส่วนของท่าหนึ่งครับได้รับการ buff มานะครับท่าหนึ่งของเพนนะครับเพนเมื่อใช้ท่าหนึ่งนะจะลด damage 40% ขณะที่อยู่ในร่างวิญญาณนะครับก็คือตอนการถอดวิญญาณอยู่กัน damage ได้ 40% นะดีครับดีอันนี้ดีมากนะครับแต่โดน nerf ลงไปในเรื่องของ cooldown นะครับปกติเนี่ยมันจะนับ cooldown ตั้งแต่ตอนที่มันใช้วิญญาณแล้วนะครับอันนี้ปรับใหม่นะครับ cooldown จะเริ่มนับหลังจากที่ลงมาจากร่างวิญญาณแล้วนะครับก็โดน nerf นิดหน่อย buff มาในเรื่องของท่าหนึ่งนะครับในส่วนของท่า2ครับก็จะมีระยะเวลาการไล่เพิ่มขึ้นนะ 0.2 วินะก็โดนทำให้เล่นยากมากขึ้นนะครับในส่วนของ ulti นะครับก็โดน nerf นะทำให้ไม่มีการ damage 50% แล้วนะครับตัวของเพนเวลาโดด ulti เนี่ยก็จะสามารถโดน damage เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้นะครับพูดง่ายๆคือจะมาอึดในท่าหนึ่งแทนนะครับแต่ ulti ก็จะไม่อึดแล้ว buff nerf กันนิดหน่อยนะแต่โดยรวมดอยมองว่าอ่อนลงนะครับดอยมองว่าอ่อนลงนะครับในเรื่องของการเล่นต่างๆนะเพราะว่าปกติมันแบบเพนมันเน้นแบบตัวรวดเร็วไงเพราะงั้นแบบตีเข้าตีออกอะไรเงี้ยดอยมองว่าเฮ้ยมันโดน nerf ทำให้ตัวมันช้าลงนิดหน่อยอาจจะโดนจับทางง่ายมากขึ้นนะสับเพนนะครับประมาณนี้ซิปครับโดน nerf ทำให้ตัวของซิปเนี่ยตีใกล้ลงนะครับนิดหน่อย 0.5 เมตรนะครับแล้วก็ ตีไวขึ้นนิดหนึ่งนะครับสำหรับ passive ซิปนะครับอันนี้ปรับใหม่นะซิปเมื่อก่อนเนี่ยเวลามันตัวพองขึ้นเนี่ยมันจะสร้าง damage เวทรอบๆตัวนะครับไม่ค่อยแรงหรอกแต่มันสร้าง damage เวทได้อันนี้ปรับใหม่นะครับก็จะมีกัน damage ให้ 25% นะครับประมาณนี้ ตอนที่ตัวบวมนะ เหมือนจะ buff แต่มาดูก่อนนะครับในส่วนของ skill 1นะครับปรับทำให้เร็วขึ้นนะ skill นี้นะครับถุยได้เร็วขึ้นนะครับ damage ดีขึ้นนะแรงแรงค่อนข้างมากเลยนะมันกลายเป็น 400ถึง800นะครับแล้วก็ damage ต่อเนื่องนะต่อวินาทีนะเพิ่มขึ้นจาก 75ถึง150 กลายเป็น 100ถึง200แรงขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เอา mechanic ในการโจมตีธรรมดาหลังจากที่ปา51โดนออกนะก็ เฉยๆนะเฉยๆเพราะส่วนใหญ่ซิปไม่ค่อยได้ตีแล้วนะครับ cooldown ลดลงเหลือ 5 วินะอันนี้ดีมากนะครับดีมากนะในส่วนของ skill 2ครับโดน nerf ครับไม่สามารถอม creep ป่าได้นะครับไม่สามารถอม creep ป่าได้ อันนี้เรื่องใหญ่ซิปนะครับปรับใหม่มานะครับซิปจะเอาในส่วนของ passive นะที่เวลาซิปโดน damage ระหว่างที่อมเพื่อนเข้าไปเนี่ยแล้วสร้างโล่ให้เพื่อนเนี่ยจะเอาออกนะครับแล้วก็ซิปปรับใหม่มาครับระหว่างที่อมอยู่นะครับหรือตัวพองเนี่ยจะวิ่งช้าลง 50% นะครับแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยซิปเนี่ยถ้าเกิดอมเล่นนะแบบเวอร์ชันแบบว่ายังไม่อมจริงเนี่ยก็จะรี cooldown ได้นะครับอันนี้ปรับใหม่นะจะรี cooldown แค่ 50% นะถ้าแบบทำท่าจะง้างปากก็ไม่ยอมอมเนี่ยพูดง่ายคือซิปก็จะมีท่าไอชาร์จอมเนี่ยยากมากขึ้นนะเพราะงั้นก็จะเล่นยากมากขึ้นนะครับในส่วนของการสร้างโล่ให้เพื่อนเนี่ยเมื่อก่อนจะสร้างโล่เท่ากับ 400ถึง800นะครับกลายเป็นแค่ 12% ของ max เลือดนะดอยมองว่าดีขึ้นนะนี้ buff มาค่อนข้างดีนะครับในส่วนของโล่นะครับ Cooldown ของ skill นี้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะจาก 10 วิถึง 7 วิกลายเป็น 12 วิถึง 9 วินะครับ mana ใช้น้อยลงนะครับโดยรวมดอยมองว่าท่า 2 ของซิปเนี่ยใช้งานยากมากขึ้นนะแล้วก็เอาไว้ป่วนป่าศัตรูยากมากขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็อม creep ป่าไม่ได้นะครับแล้วก็แต่ยังอม creep lane ได้อยู่ข้อดีคือมันวิ่งช้าลงก็จริงนะแต่มันกัน damage เพิ่ม 25% ก็พูดง่ายคือมันอึดนะครับมันอึดขึ้นเยอะนะครับแต่ว่า มันวิ่งช้าลง นะครับ ในส่วนของ ulti นะครับตัวของซิปเนี่ยกลิ้งไวขึ้นนะครับกลายเป็น 12 เมตรต่อวินาทีนะแล้วก็ cooldown ลดลง 5 วิก็โดยสรุปนะสำหรับซิปดอยมองว่าน่าจะอ่อนลงค่อนข้างเยอะนะครับอ่อนลงค่อนข้างเยอะเลย นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดมันอยู่กับตัวที่เป็น combo นะครับดอยมองว่าอยู่กับยอนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยดอยว่ายังโกงเหมือนเดิมครับเพราะมันยังอมเพื่อนได้อยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไม่สามารถป่วนป่าได้แล้ว แต่ว่าในจังหวะการอม creep จบบ้านก็ยังทำได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีข้ออะไรเลยแถม buff ทำให้ ulti กลิ้งไวมากขึ้นด้วย อาจจะได้เห็นซิปมันม้วนใส่บ่อยมากขึ้น อย่าลืมนะครับการที่มันวิ่งช้าลง 50%ไม่ทำให้มันกลิ้งช้าลงนะมันกลิ้งไวเหมือนเดิมได้นะครับในเรื่องของเกราะมันก็สร้างเกราะเพื่อนมากขึ้นด้วยนะอะไรอย่างนี้ดอยมองว่าก็เป็นการปรับสมดุลที่ค่อนข้างสมเหตุสมผลเพราะตอนปัจจุบันมันก็ป่วนมากเกินไปจริงๆแต่ดอยมองว่ามันก็ยังไม่ได้อ่อนลงถึงขั้นเล่นไม่ได้นะดอยว่ามันก็ยังเป็นตัวที่เก่งมากอยู่ดีสำหรับซิปนะครับประมาณนี้ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับปรับสมดุลฮีโร่นะครับเยอะนะ patch นี้พูดยาวมากมันตัวแบบตัว buff เยอะนะตัวแบบ rework เยอะนะครับเดี๋ยวดอยขอข้ามไปที่เรื่องที่มันจะปรับเพิ่มเข้ามาก่อนตอนนี้ที่เขาปรับเข้ามาก็จะมีเรื่องของระบบ replay นะครับปัจจุบันก็จะมีระบบ replay เข้ามาแล้ว ไม่แน่ใจเหมือนกันเมื่อก่อนมีระบบ replay ให้ดูหรือเปล่านะแต่อันนี้คือเป็นระบบ replay จริง ๆ แล้ว สามารถโหลดมาดูได้นะครับโหลดมาดูได้ แล้วก็เช็คได้ศัตรูทำอะไรตอนไหนเร่งเวลาได้นะครับ อะไรอย่างนี้ดูของดู spell ดูการกดต่างๆของ เพื่อนเราอีกฝั่งได้หมดนะครับเอาโดยว่าระบบนี้ดีนะทำให้เรารู้ว่า การเดินเกมเป็นยังไงสามารถศึกษาการเดินเกมของคนอื่นได้ หรือการเดินเกมของตัวเองอะไรเงี้ยระบบนี้ช่วยได้มากนะครับ แต่ว่าเสียดายมาช้าเหลือเกินนะระบบนี้นะอีกเรื่องที่มาก็คือเรื่องของระบบ spell ใหม่นะครับ spell นี้เนี่ยในไต้หวันเรียกว่า weakening นะไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ การใช้งานนะครับเมื่อใช้งานนะครับจะลด damage ที่ศัตรูทำได้รอบตัวนะครับ 20%นะครับ20%ก็คือใครที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยในวงนี้เนี่ยทำ damage ลดลงนะ20%กับทุกอย่างนะครับก็คือโดน nerf damage ลงไป 20%นะครับแล้วก็ยังไม่พอนะครับมีได้รับ buff การกัน damage ให้ตัวเองด้วย 20%นะครับ4วินะครับก็พูดง่ายคือถ้าใครอยู่ในวงจะตีใส่เป้าหมายเนี่ยลดลงมา 40%นะครับก็คืออึดขึ้นมากๆนะครับเพราะงั้นก็เป็น spell tank หรอโดดเข้าไปกลางวงอะไรเงี้ยก็รับ damage ได้นะการกดปุ่มนี้ปุ่มเดียวก็ทำให้ตัวของคนที่กด spell นี้เนี่ยอึดขึ้นมากๆนะครับเป็น spell ที่มาแทนตัวของปิดป้อม ปิดป้อมจะโดนเอาออกไปนะครับเพราะงั้นก็ได้ spell นี้มาแทนดอยมองว่าก็เป็น spell ที่น่าสนใจมากนะน่าสนใจมากแต่ข้อเสียคือหลาย ๆ ตัวที่เป็นแท้งมันก็ชอบใช้ตัวของอะไรนะ flicker อะไรเงี้ยดอยก็เลยมองว่าต้องดูจริงๆว่าตัวที่ใช้นี้คุ้มจริงๆเป็นยังไงต้องเป็นตัว ที่สามารถโดดเข้าไปกลางวงได้ แล้วก็อยากรับ damage ให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ ดอยมองว่าจังหวะที่มันกดท่าไอ้ spell เนี้ยน่าจะยิงคำได้ประมาณ 4 วิเลยค่อนข้างช่วยได้เยอะเหมือนกันนะ อะไรประมาณนี้ก็ทำให้แท้งอาจจะกลับมี น่าทำให้แท้งกลับจะ น่าจะทำให้แท้งบางตัวกลับมามีบทบาทได้ดีนะจาก spell นี้นะครับ ประมาณนี้อ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะ โอเค โดยสรุปคร่าวๆนะก็จะมีTeemee นะ buff นะครับ Ormar buff น่าสนใจนะครับ Thane buff น่าสนใจครับ ช้างเอาปรับใหม่นะแท้งเป็นแท้งมากขึ้นนะครับ support มากขึ้นLumber น่าสนใจครับ buff มาเยอะนะครับ Mina buff นะครับ Moren ปรับใหม่นะครับน่าสนใจเหมือนกันนะครับ Aoi buff นะครับ Paine ปรับสมดุลนะครับแล้วก็ Zip นะครับโดน nerf นะครับก็โดยรวมหลาย ๆ ตัวใน patch นี้เขาจะในเรื่องของแท้งหลาย ๆ ตัวที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะแล้วก็ตัวที่คนไม่ค่อยเล่นกันนะโดยมองว่าน่าสนใจมากสำหรับ patch season 21 นี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะคร่าวๆสำหรับ patch นี้นะครับก็ตอนที่ patch มันออกมาจริงๆดอยจะมาอัปเดตข่าวสารกันอีกครั้งนะแต่วันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนนะเอาไว้เอาเป็นแนวทางว่าจะมีอะไรปรับกันไปบ้างนะใน patch ต่อไปนะครับครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรสามารถมาสอบถามดอยได้นะบน stream และดอย stream ทุกวันนะบน Facebook นะครับ3 ทุ่มนะครับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน